สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft 1.16 นะครับผมแต่นี้เป็น ที่ผมอัดตอนแรกนะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำบีคอนกันนะผมเดี๋ยวทำไมทำตรงนี้ นี่ Nether Star นะผม เดี๋ยวนะดูก่อน Nether Star มันต้องใช้กับอะไรวะ อ้าว บีคอน เนี่ย อ๋อ obsidian แล้วก็อ๋อโอเค obsidian แล้วก็กระจก เดี๋ยวเราจะไปขุดทรายก่อนนะผม โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมาเผาก่อนนะผม เดี๋ยวแป๊บนึงหาแร่โคก่อนอ๋อ ไม่ใช่นี่นี่ไงบล็อกกับโค โอเค เตาเผา อันนี้เตา เผา โอเค เอาเลย เอ้ยเดี๋ยวนะลืมถังน้ำ เอ้ยอ๋อถังน้ำ เดี๋ยวนะ ถังโอเคนี่ผมได้ไปทำฟาร์มกระบองเพชรก่อนนะผมโอเคจะแหลกๆหน่อยนะผม อันนี้ผมเนี่ยผมได้ไปทำฟาร์มกระบองเพชรเอาไว้นะนี่ เลย ที่เห็นมันมีแค่ชั้นนั้นชั้นเดียวก็เพราะว่า โอเค เพราะว่ามันบล็อกไม่พอผม ก็ ของพออยู่ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ โอเคเราจะลงไป ตักลาวาก่อนนะผม โอเค แป๊บนึง ตักน้ำก่อน โอเคโอ้โอ้มา เอาโห กดผิด มา โหนู่น เออติด มานี่ไง ตั้งไง นี่นะ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวเดี๋ยว นะ อ้าวก็ อ๋อถ้าเกิดว่ามันอยู่แบบใต้ cobblestone ใต้หินหรือว่าใต้ดินนี่มันน่าจะเป็นหินน่าจะเป็นแบบ netherrack นะ รู้แล้วรู้แล้ว เนี่ย netherrack โอเค เราต้องการ เราต้องการประมาณ3อันนะ มาไม่เอา5ไปเลยดีกว่า โอเค ที่จริงอะผมมี Nether Star 2อันนะแต่ว่า ก็ผมได้ ก็ไอช่วงที่ผมทำคลิปนั่นแหละเพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งอะที่ผมได้ไปอัดคลิปแล้วล่ะแต่ว่าผม <coughs> ลืมอัดคลิปนะตอนแรก ผมก็เลยต้องไปฟาร์มใหม่อะ ยากมาก โอเค โอเค โอ้เหลือไม่มีผุเลย แล้วผมก็ไม่ได้เอาปีกมามั้งเออไม่ได้เอาปีกมา เนี่ยนะอ๋อ ว่าอยู่ทำไมแปลกๆลืมเปิดโหมด ที่แบบว่าสามารถมีซอมบี้ได้นะผมไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าโหมดอะไร เนี่ย debility อะไร debility อะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค นี่ผมมันจะหยุดต่อ ผมเอาไว้เก็บตรงไหนอะ เออผมหาไม่เจอโอ้ช่างมันเถอะ เก็บมา อ๋อนี่ไงปีกมันพังอะ ช่างมันเถอะ ได้มาแล้ว อ้าวโอเค บีคอน อ่ะ ทำไมผมไม่ได้ achievement เอากดผิด ทำไมผมไม่ได้ achievement วะ แป๊บนึงนะ achievement ไออันนี้เป็น อันนี้ฟาร์ม อ้าว เขาช่างมันเถอะโอเค เดี๋ยวผมลืม ไอ้อันนี้ ender pearl โอเค ผมไม่รู้นะว่ามันใช้ block of coal ได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ งั้นผมขอลองก่อน อ๋อ อ้าวไม่ได้ เฮ้ยแต่ว่าใช้บล็อก netherite ได้นะ แต่ว่าผมจำไม่ได้นะว่าผมเอากล่องที่ผมเอา netherite ไปไว้ไหนแป๊บนึงนะขอกลับไปดูก่อนเดี๋ยวไปนอนด้วย ที่มี netherite อยู่ตรงไหนวะ กล่องนี้เปิดไม่ได้นะเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่ อ๋อนี่ไง นี่ไง netherite เจอผู้บุกรุก โอเค อ่ะนอน เอามีมอนสเดี๋ยวรู้เลย โอเคเราของเก็บไว้ในไอ โอเค เหลือแอปเปิลทอยสัก โอเค จะเริ่มไปทำกันเลยนะผม ไว้ตรงไหนดี พระเจ้าเจอน้องเขียว จากผู้ปิดเมาส์โอเค อันนี้ผมใช้เป็นลูกธนูเรืองแสงนะ เอาเดี๋ยว อันนี้ เป็น Celestial Arrow นะผม แล้วติงนะ เพราะว่าผม ไปทำโล่หน่อยกว่า เอ๊ะยัง ตรงนี้เลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวดีมาต่อตรงนี้หน่อยนะ ทำไมผมสงสัยตรงนี้มันเอายังไม่ผมตัดมันไม่หมดต้องงั้นตัดให้หมดเลยแล้วกัน ผมปรับ random tick speed เป็นประมาณ200-300แล้วนะ อ๋อ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะมันต้อง9คูณ9บล็อกนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะถ้าเกิดว่ามันได้จริงไอ้บีคอนนี่มันจะต้องอยู่ตรงกลางนะ ทุกคนจะวางตรงไว้ตรงไหนก็ได้นะผมแต่ว่าเดี๋ยวผมวางนี้ไว้ข้างในดีกว่า จะเอาบล็อกอะไรก็ได้นะผมที่มันมีอยู่ในบีคอนอะ แต่ว่าการทำบีคอนนี่ค่อนข้างจะใช้ของเยอะนะ แต่ว่าก็แลกกับความคุ้มนะ โอเค ที่จริงอะทุกคนจะเอาเป็นแบบ9อันก็ได้นะ แต่ว่าผมว่าสิ่งที่ทำแล้วคุ้มมากที่สุดก็น่าเป็น redstone กับ lapis นะ ว่า redstone มันหาง่ายไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเอาบล็อกโคมาทำดีจะเป็นอะไรที่ทำง่ายมากนะผมโอเค โอเค เอ้ย เออ แบบนี้แหละ 9 แบบ9คูณ9บล็อกนะผม9คูณ9บล็อก แล้วก็7คูณ7บล็อก แล้วก็5คูณ5บล็อก แล้วก็3คูณ3บล็อกนะ แล้วก็วาง beacon ไปเลย ตรงกลางสุดนะผม เดี๋ยวเรา craft เหล็กมาก่อนนะอันแรก ใช้เหล็กอันเดียวนะผม หรือว่าของที่มันอยู่ใน beacon นี่ก็เป็นอันนี้เลย อ้าว อ๋อ อ๋อ นี่ไงคือได้มาแล้ว นี่ครับผม ใส่นี้ไป อันแรกอันเดียว กดอันนี้ แล้วก็กดอันนี้นะผม เราก็จะได้2สถานะนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด อ้าว อ้าว นี่ไง เป็น regeneration แล้วก็ อันนี้นะผม จะได้ขุด แล้วก็เป็นนี่ ที่เป็นขุดเร็วอะนั่นแหละ เอาละละ <laughs> แบบเนี้ย ดูดิ นี่ครับผม แต่ก็จะ ผมว่าผมเอาเป็นอันนี้ดีกว่า 2นะ นี่ดูดิ เนี่ย โอเค เราจะลองขุดกันนะ ดูดิ ดูดิโห ปกติพี่กับผมมันก็แรงอยู่แล้วนะผม อันนี้เพิ่มความแรงเป็น10เท่า ดูดิ อันนี้ผมลองขุดนะ เฮ้ย โอ๊ย ผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีดีกว่านะ วิธีการเปลี่ยนสีแสงบีคอนนะผมก็ทุกคนจะต้องมีดอกไม้อะไรก็ได้นะผมที่มันเอ้ยไม่ใช่ดอกไม้สิ สีนะผมแต่ว่าผมเอาสีเหลืองเพราะว่าสีเหลืองมันหาง่ายสุดแล้วก็สี เฮ้ยเดี๋ยว นี่สีอะไรวะเนี่ย อ๋อ ว่าเราอยู่ใน biome ดอกไม้นะ biome forest flower มีสีสีนะผมก็จะมีสีส้ม สีชมพู สีม่วงนะผม สีแดงแล้วก็สีเหลือง เออ สีเหลือง วิธีการทำสีครับผมทุกคนจะต้องเอากระจกมานะผม ทำสีไปก่อน โอเค แล้วก็เอามาล้อมรอบนะผม นี่แล้วก็ อ้าว เดี๋ยว อ้าวทำไมไม่ได้วะ เอ๊ะ อ๋อ แบบนี้ โอเค ได้มาทีละ8อัน ก็ถือว่าคุ้มไหม ก็ถือว่าคุ้มอยู่ แต่ว่าเราใช้กระจกไป9อัน โอเค เราก็กดชิปครับผม แล้วก็นี่ นี่ สีเหลือง เป็นแสงสีเหลืองนะ โอเค เดี๋ยวผมว่าเรา แรงไปครับผม โอ้ ดูดิ ขุดหินนี่เป็นดินเลยนะผม แต่ว่าผมไม่ได้เอาท็อตมา โอเค แบบนี้ได้เลยนะผม แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเอาอาทิตย์หน้า เอ้าใช่ มาคลิปหน้านะผม โอเคก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับผม สวัสดีครับ